สวัสดีครับ พบกับครูภูมิภิรกรนะครับ วันนี้เราจะไปเรียนอะไรกัน ไปติดตามได้เลยครับ
การทำจิตให้บริสุทธิ์
สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เรื่องมงคล 38 กันไป ยังจำกันได้หรือเปล่าครับ เรื่องความกตัญญูและการสงเคราะห์ญาติ ถ้าใครยังจำไม่ได้ เรามาทบทวนกันสักนิดนะครับ ความกตัญญูก็คือการรู้จักบุญคุณของผู้ที่ทำคุณให้แก่เรา เช่น กตัญญูต่อพ่อแม่ เพราะท่านให้กำเนิดและเลี้ยงดูเรา หรือจะเป็นกตัญญูต่อครูอาจารย์ เนื่องจากท่านเป็นผู้ให้ความรู้แก่เราครับ ส่วนการสงเคราะห์ญาติพี่น้อง คือการช่วยเหลือเอื้อเฟื้อญาติพี่น้อง เมื่อเขามีความเดือดร้อน เช่น ช่วยสอนการบ้านน้อง หรือแบ่งปันสิ่งต่างๆให้พี่น้อง สองสิ่งนี้ก็ถือเป็นการสงเคราะห์ญาติพี่น้องนะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ได้ทบทวนความรู้กันไปแล้ว อยากให้น้องๆ ออกมาบอกเพื่อนๆหน่อยว่า น้องๆ แสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่อย่างไรบ้าง และเคยช่วยเหลือญาติพี่น้องอย่างไรบ้าง ใครพร้อมแล้ว ยกมือแล้วออกมาบอกเพื่อนได้เลยครับ เอาล่ะครับ ทบทวนเนื้อหากันไปแล้ว เรามาเข้าสู่เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้ดีกว่าครับ กับเรื่องการทำจิตให้บริสุทธิ์ ซึ่งเรื่องราวในวันนี้จะทำให้น้องๆได้เข้าใจว่า จิตที่บริสุทธิ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือเกิดได้แต่กับพระสงฆ์เท่านั้น แต่จิตที่บริสุทธิ์นั้นเกิดได้จากการฝึกฝน และที่สำคัญสามารถเกิดขึ้นกับใครก็ได้ ส่วนใครที่ยังสงสัยว่าการทำจิตให้บริสุทธิ์เป็นอย่างไร ขอเชิญไปพบกับเรื่องราวต่อไปนี้เลยครับ
ช่วงนี้ชี้แนะ
น้องๆหลายคนคงสงสัยว่าจิตที่บริสุทธิ์เป็นอย่างไร วันนี้เรามีคำตอบมาฝากครับ จิตที่บริสุทธิ์คือ จิตที่มีเมตตา ไม่คิดร้ายต่อผู้อื่นครับ
น้องๆครับ เมื่อสักครู่ครูการดาแอบเห็นจินดาจะเอาไม้บรรทัดจะไปตีเบิ้ม จึงเดินเข้าไปห้ามพร้อมกับสอบถามสาเหตุ
จินดา เมื่อสักครู่ครูเห็นจินดาถือไม้บรรทัด ทำท่าเหมือนจะไปตีใครเลย
จะเอาไปตีเบิ้มค่ะครู
ทำไมถึงจะเอาไม้บรรทัดไปตีเพื่อนล่ะ
ก็ตอนกลางวันเบิ้มมาดึงผมหนูก่อนนี่คะ
จินดาไม่ควรใช้ไม้บรรทัดไปตีเพื่อนกลับนะคะ คราวหลังโดนเพื่อนแกล้ง ควรจะแจ้งให้ครูทราบ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ครู ถ้าเพื่อนผิดจริง คุณครูจะลงโทษให้ค่ะ
ค่ะ
จินดาจำที่ครูสอนเรื่องจิตบริสุทธิ์เมื่อเช้าได้หรือเปล่า
จำได้ค่ะครูสอนให้รู้จักให้อภัยไม่โกรธง่ายๆค่ะ
ใช่ค่ะ จินดาสามารถนำมาปรับใช้กับเรื่องนี้ได้นะคะ
ค่ะคุณครู
น้องๆครับ แอบเห็นเรื่องราวของจินดาไปเมื่อสักครู่ อย่าไปตำหนิจินดาเลยนะครับ สาเหตุที่จินดาจะนำไม้บรรทัดไปตีเบิ้มนั้น ก็เพราะว่าความโกรธที่รู้สึกว่าโดนเบิ้มแกล้ง แต่ไม่ต้องกังวลครับ วันนี้เราจะมาช่วยจินดาตามหาทางออกระงับความโกรธด้วยวิธีการทางพระพุทธศาสนา โดยวิธีนี้เรียกว่าการทำจิตให้บริสุทธิ์ครับก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าพระพุทธศาสนาเกี่ยวข้องกับการทำจิตให้บริสุทธิ์อย่างไร น้องๆครับ ในหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ถือว่าจิตเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะพระพุทธศาสนาเชื่อว่าจิตเป็นตัวควบคุมการกระทำของเรา ไม่ว่าเราจะทำดีหรือทำชั่ว จิตของเราจะเป็นตัวกำหนดให้เกิดการกระทำนั้นๆ ดังนั้นเราจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าให้ความสำคัญกับการฝึกจิตให้บริสุทธิ์อย่างมากเลยครับ แล้วน้องๆสงสัยไหมครับว่าการฝึกจิตให้บริสุทธิ์นั้นมีประโยชน์อย่างไร เราไปดูประโยชน์ของการฝึกจิตให้บริสุทธิ์พร้อมๆกันเลยนะครับ ประโยชน์ของการฝึกจิตให้บริสุทธิ์ข้อที่1คือ ฝึกให้เราเป็นคนรู้จักให้อภัย เช่น ถ้ามีคนมาทำไม่ดีกับเรา เราก็ต้องรู้จักให้อภัยประโยชน์การฝึกจิตให้บริสุทธิ์ข้อที่2คือ ทำให้ช่วยระงับความโกรธ ไม่เป็นคนโกรธง่าย มีความอดทนอดกลั้นต่อเรื่องราวต่างๆมากขึ้น ประโยชน์ของการฝึกจิตให้บริสุทธิ์ข้อสุดท้าย ทำให้เราเป็นคนจิตใจดี ไม่คิดหรือมุ่งร้ายแก่ผู้อื่น รู้ถึงประโยชน์ของการฝึกจิตให้บริสุทธิ์กันไปแล้ว เราไปดูวิธีการฝึกสมาธิจากเรื่องราวต่อไปนี้กันเลยครับ
คุณตาขา คุณตารู้จักการทำจิตให้บริสุทธิ์หรือเปล่าคะ
รู้จักสิลูก นี่ตาก็กำลังจะนั่งสมาธิอยู่พอดี
การนั่งสมาธิก็เป็นการทำจิตให้บริสุทธิ์ด้วยเหรอคะ
เป็นสิลูก การนั่งสมาธิที่ตาทำอยู่ทุกวัน เป็นการฝึกใจให้สงบ หรือเพิ่มปัญญา เรียกว่าการฝึกสมาธิ แต่จิตจะสงบได้ จะต้องมีสติเป็นพื้นฐานด้วยนะลูก
เอ สติคืออะไร และสมาธิคืออะไรล่ะคะ
สติก็คือ รู้ตัว ระลึกว่าเรานั้นทำอะไรอยู่ ไม่เผลอใจลอย และข่มจิตไว้กับสิ่งที่เกี่ยวข้องตลอดเวลา ส่วนสมาธิคือ อาการที่จิตสงบ ตั้งมั่น และจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ไม่วอกแวกไปที่อื่นนะลูก
คุณตาขา แล้วมีสติกับสมาธิอย่างไหนดีกว่าคะ
ดีด้วยกันทั้งสองอย่างนั่นแหละลูก ถ้าเรามีสติคุมจิตใจไว้กับสิ่งที่เกี่ยวข้อง และรู้ตัวอยู่เสมอว่ากำลังทำอะไรอยู่ เมื่อจิตของหลานพลอยสงบ สมาธิก็จะเกิดขึ้นเองเลยลูก
เหมือนตอนที่หนูตั้งใจเรียนไม่ใจลอยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วลูก เพราะถ้าหลานพลอยตั้งใจเรียน ไม่เผลอ ไม่เมอ มีสติอยู่กับตัว ก็จะทำให้หลานพลอยมีสมาธิช่วยให้ผลการเรียนดีขึ้นด้วยนะลูก
ว้าว สติและสมาธิดีขนาดนี้ หนูขอฝึกสติกับคุณตาด้วยได้ไหมคะ
ได้สิลูก เดี๋ยวหลานมาสวดมนต์ทำสมาธิไปพร้อมๆกับตาเลยนะ ก่อนอื่นนั้น หลานพลอยก็ต้องสวดมนต์ก่อน สวดเป็นแล้วใช่ไหมลูก
เป็นแล้วค่ะ ก่อนเคารพธงชาติหนูก็สวดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นหลานพลอย สวดได้เลยลูก
แล้วคุณตาไม่สวดด้วยกันเหรอคะ
ตาสวดแล้วลูก แต่ตาสวดในใจ หลานพลอยเลยไม่ได้ยิน
แต่เอ๊ะคุณตาคะ ทำไมเราต้องสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิคะ
การสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธินั้นเป็นพื้นฐานของการทำสมาธิ และเป็นการสร้างสติจ้ะพลอย
ร่วมด้วยช่วยคิด
น้องๆครับ เดี๋ยวเรามาทำสมาธิเพื่อฝึกจิตให้บริสุทธิ์ไปพร้อมๆกันนะครับ โดยขั้นแรกให้น้องๆสวดมนต์กันก่อนครับ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ ข้าพเจ้าขออภิวาท พระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
กราบ
สวากขาโตภควตาธัมโม พระธรรมเป็นคำสั่งสอนที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสามิ ข้าพเจ้าขอนมัสการพระธรรม
กราบ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมามิ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมพระสงฆ์
กราบ
สวดมนต์เสร็จแล้วก็เริ่มนั่งสมาธิได้เลยลูก
ค่ะคุณตา
ร่วมด้วยช่วยคิด
ถึงเวลาฝึกสมาธิกันแล้วครับให้น้องๆนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจเข้า พุทลมหายใจออกโธ คนละ5นาทีครับ
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ หลังจากนั่งสมาธิกันไปแล้ว จิตใจสงบขึ้นหรือเปล่าครับ เรามาสรุปเนื้อหาที่เรียนกันในวันนี้นะครับ การทำจิตให้บริสุทธิ์ เป็นการบริหารและเจริญปัญญา ให้จิตใจสงบ ไม่คิดร้าย และมีเมตตาด้วยวิธีง่ายๆ เช่น การสวดมนต์ น้องๆควรสวดมนต์ก่อนเข้านอน ก่อนเข้าเรียน เพื่อทำให้จิตสงบครับ การฝึกนั่งสมาธิก็เป็นอีกวิธีที่น่าสนใจเลยนะครับ ทำโดยการกำหนดลมหายใจเพื่อจะได้มีสมาธิกันทุกคนนะครับ สุดท้ายคือการเจริญสติ น้องๆสามารถฝึกฟัง อ่าน คิด ถาม และเขียนอย่างมีสติได้นะครับ เพราะถ้าน้องๆมีสติ สมาธิ ฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์ได้แล้ว น้องๆทุกคนก็จะเรียนเก่ง และเป็นเด็กที่น่ารักกันทุกคนเลยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เรามาดูเฉลยกันนะครับ ว่าที่ทำไปนั้นถูกต้องหรือเปล่า จิตที่บริสุทธิ์นั้นสามารถฝึกฝนได้ เป็นคำตอบที่ถูก เพราะการสวดมนต์ การนั่งสมาธิ การเจริญสติ ถือเป็นการฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำให้มีสติ สมาธิ คิด และทำแต่สิ่งดีๆ การสวดมนต์เป็นการทำจิตให้บริสุทธิ์ เป็นคำตอบที่ถูก การสวดมนต์เป็นหนึ่งในวิธีการทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เพื่อช่วยให้มีสติมากยิ่งขึ้น ควรตีเพื่อนคืนเมื่อตนโดนแกล้ง เป็นคำตอบที่ผิด เพราะเมื่อโดนเพื่อนแกล้ง ควรจะแจ้งให้ครูทราบ และปล่อยให้เป็นหน้าที่คุณครู ถ้าเพื่อนผิดจริง ก็จะถูกคุณครูลงโทษ การฝึกสมาธิทำให้ผลการเรียนดีขึ้น เป็นคำตอบที่ถูก เพราะการฝึกสมาธิจะช่วยให้มีสมาธิในการเรียนมากขึ้น ทั้งในด้านการคิด อ่าน เขียน นอนหลับคือการทำสมาธิเป็นคำตอบที่ผิด เพราะการนอนหลับเป็นแค่การพักผ่อน ส่วนการนั่งสมาธิที่ถูกต้องนั้น คือการกำหนดจิตใจอยู่กับสติตลอดเวลา วันนี้น้องๆ ได้ความรู้เรื่องการฝึกจิตใจให้บริสุทธิ์กันไปเยอะเลยนะครับ อย่าลืมนำกลับไปฝึกฝนและปฏิบัติตามกันนะครับน้องๆ น้องๆ จะได้มีผลการเรียนที่ดี และเป็นเด็กที่น่ารักด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เวลาได้หมดลงแล้ว ไว้พบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณสำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานครับ